ส่วนต่อมาคือรองเท้านะครับ รองเท้าได้วิ่งเร็วแถมเข้ามานะครับ แล้วก็ได้ Exp เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแหวนนะครับผมเป็นสายกายภาพก็คือ Strength Agi Luck Attack นะครับผมได้ Exp เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ มีทั้งแบบบัตรเติมเงินและเติมผ่าน ยู ไอ ดี ทั้งเกม พี ซี และมือถือ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะฮะ จะพาไปแนะนำวิธีการซื้อชุดเพิ่ม Exp นะครับผม ซึ่งเป็นชุดที่จะทำให้เราเก็บเวลได้เร็วมากในช่วงแรก เพราะว่ามันเพิ่ม Exp ค่อนข้างเยอะนะครับผม น่าจะมันแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ สำหรับชุดเพิ่ม Exp นะครับผมเนื่องจาก ROMC เนี่ยมันเป็นเกมที่สามารถใช้ Zeny ซื้อของต่างๆในเกมได้นะครับผมซึ่งรวมถึงไอ้ชุด Exp นี้ด้วยนะครับผมวิธีการไปซื้อชุดเพิ่ม Exp นะครับก็คือให้คุณมาที่พอนเตล่าตรงกลางเมืองก่อนเลยนะครับตรงน้ำพุเนี่ยนะครับ คุณจะเจอกับ เอ็ม วี พี card ตัวนี้ใช่ไหม Bowling King เนี่ยนะครับคุณเดินลงมานิดนึงนะครับแล้วออกซ้ายนะครับ คุณจะเจอ Event Item คนนี้นะครับผมกดตรง Event Item นะฮะอ่าเมื่อเข้ามาเนี่ย เอ็น พี ซี ตัวนี้มันคือ เอ็น พี ซี ขายโซ่นะครับผมคุณสามารถมาซื้อโซ่เขาก็ได้นะครับคุณจะซื้อแบบ หนึ่งแสน Zeny หรือว่าใช้ตัวโซ่นี้ก็ได้โซ่นี้ได้มาจากการทำ quest ป้ายนะครับผมแต่ว่าชุด Exp ของเราเนี่ยอยู่ที่แท็บที่สองแท็บนี้ที่เป็นรูปดาบนะครับผม ชุดเนี่ยจะมีตั้งแต่ชุดโล่ ผ้าคลุมรองเท้าแหวน สร้อยคอนะครับผมแหวนกับสร้อยคอเนี่ยมันคือเครื่องประดับแต่ว่าแหวนเนี่ยเป็นของสายกายภาพสร้อยคอเป็นของสายเวทนะฮะแล้วก็พวกอาวุธต่างๆนะครับผมราคานะครับ อ่าถ้าเป็นเครื่องป้องกันจะอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสน Zeny ประดับเนี่ยอยู่ที่สองล้าน Zeny นะครับผมแล้วก็อาวุธอยู่ที่สามล้าน Zeny นะครับมาดูความสามารถของแต่ละอันกันดีกว่านะครับ ตัวเสื้อนะครับเสื้อเนี่ยเป็นเสื้อ all status เลยก็คือ Strength Int Agi Dex Vit Luck นะครับผมแล้วก็ Defense นะฮะ แล้วก็อันนี้ได้ Job Exp เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราฆ่ามอนนะครับผมคือไม่นับรวมกับ Exp Quest นะเอาแค่ฆ่ามอนอย่างเดียวนะครับเช่นกดโซ่ก็ได้มี Stamina ก็ได้นะครับผม ก็จะได้ Job เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อเลเวลสามสิบเนี่ย stat พวกนี้ก็จะเติบโตขึ้นนะครับผมเนี่ย เมื่อ base level สามสิบเราก็จะได้ stat เพิ่มขึ้นอีกนะครับได้ Exp เพิ่มขึ้นอีกด้วยนะฮะ คือมันเป็นชุดที่เติบโตตามตัวละครของเรานั่นเองนะครับ อ่าเสื้อเนี่ยเป็น all status ได้ job เพิ่มขึ้นใช่ไหมต่อมาคือโล่หรือ off hand นะครับผม off hand เนี่ย คุณจะได้ job เหมือนกันนะครับผมได้ job เพิ่มขึ้นแล้วก็ที่เลเวลสามสิบก็ได้เพิ่มขึ้นอีกเช่นกันนะครับอ่ามันไม่ได้มีคุณบัตรเซตนะก็คือคุณใส่แยกชิ้นได้เลยนะครับ ต่อมาผ้าคลุมนะครับผมผ้าคลุมเนี่ยก็เป็น all status เหมือนกันผ้าคลุมก็ได้ job เช่นกันนะครับผมหนึ่งล้านห้านะครับส่วนต่อมาคือรองเท้านะครับรองเท้าได้วิ่งเร็วแถมเข้ามานะครับแล้วก็ได้ Exp เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอ่ะผมแนะนำว่าซื้อ base Exp จะดีกว่าถ้าเราเลเวลเยอะนะครับผมเราจะได้ถึงเนื้อเรื่องเร็วๆนะครับผม แล้วเมื่อเราทำ quest เรื่องเนี่ยมันจะได้ Job Exp อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมีงบจำกัดสายเติมน้อยสายฟรีนะครับแนะนำว่าให้ซื้อรองเท้านะครับผมจะดีกว่านะครับล้านห้านะฮะตัวแหวนนะครับผมเป็นสายกายภาพก็คือ Strength Agi Luck Attack นะครับผมได้ Exp เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณสามารถซื้อแหวนสองวงได้นะ เพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันใส่สองข้างแบบนี้นะครับผมเนี่ยอันเนี้ยแหวนหนึ่งแหวนสองเนี่ยคุณสามารถซื้ออันนี้ได้นะครับผมซื้อเป็นแหวนสองวงเลยสำหรับสายกายภาพนะครับก็สี่ล้านนะครับผมของผม ซื้อผิดนะ <laughs> คิดว่าแบบเอ้ยมันมีซ้ายขวาแบบเกม พี ซี นะมันไม่มีนะผมคุณสามารถซื้อแหวนกายภาพสองวงได้เลยนะฮะ ต่อมา Saint Necklace เป็นแหวนเวทนะครับผมก็ได้ INT ได้ DEX ได้ VIT ได้ M Attack แล้วก็ได้ Exp เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์นะครับต่อมาคือตัวอาวุธนะครับผมอาวุธเนี่ยได้ base Exp เพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็แล้วแต่อาชีพเลยนะครับผมอย่างซอสเนี่ยอันนี้ก็คือซอสใช่ไหมถ้าคุณเป็นพวกอ่ะสายธนู สายธนูก็จะเป็นธนูนะครับได้ DEX AGI นะครับผมได้ base Exp นะหลักๆก็คือ stat ตามอาชีพตามอาวุธของเรานั่นแหละนะครับอ่าอย่างกาต้าเงี้ยก็ได้เป็น Strength AGI นะครับผมแล้วก็ได้ base Exp ขึ้นมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีงบก็แนะนำว่าซื้อ base Exp เป็นหลักก่อนรองเท้าแหวนอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครหาตังค์ไม่ทันในช่วงแรกนะครับผมเรามีขายนะครับผม แต่จะไปเติมในนี้ก็ใช่ที่เพราะในนี้มันแพงนะครับผมเราขอแนะนำให้รู้จักกับลิงก์เทพทู Kamonway นะครับเว็บเติมเงินอันดับหนึ่งในใจ Kamonway นะครับผมคุณสามารถเอาไปเติม ROMC ได้เลยนะครับผมและแน่นอนนะครับเราจะเติมให้ดูด้วยว่ามันไวแค่ไหนนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมเข้ามาที่ลิงก์ที่ Kamonway แปะไว้ก่อนเลยนะครับผมมันจะเป็นลิงก์เทพทูนะฮะเมื่อกดเข้าในหน้าเว็บนี้ปุ๊บนะครับผมกดมาที่ ROMC นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่า ROMC เนี่ยจะสามารถเติมได้ลดสูงสุดเนี่ยถึงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมวิธีการเติมง่ายมากๆครับผมคุณแค่กรอก ยู ไอ ดี นะครับผมซึ่ง ยู ไอ ดี นะครับวิธีหาคือกดตรงรูปหน้าตัวละครนะครับผมกดตรงนี้ไอที่มันเป็นเลขยาวๆเนี่ยกดตรงนี้เลยก็ได้มันจะ copy มานะครับถ้าคุณเล่นในคอมนะถ้าเล่นในมือถือก็จะ copy ได้เหมือนกันแหละนะครับพอ copy มาใช่ไหมครับผมก็ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะบอกว่าอ่านี่ไงชื่อตัวละครอะไรเลเวลอะไรนะครับผมคุณก็เลือกแพ็กเกจเลยนะครับผม ก็จะมีเริ่มตั้งแต่แบบเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมไล่จนถึง สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมก็จะเห็นว่าเฮ้ยราคามันลดลงไปเยอะนะถ้าคุณเติมปกติเนี่ยคุณเติมอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นะครับผมแต่ว่าถ้าเติมกับเทพทูเนี่ยเหลือแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลดไปเกือบสามร้อยห้าสิบ บาทเลยนะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังเติมได้ทุกอย่างเลยก็คือเป็นแพ็คเสบียงก็ได้นะครับผมหรือว่าเติม Adventure Log ก็ได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญมันมีโค้ดลดราคาให้อีกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเติมเก้าสิบเก้าบาทให้ดูนะครับ อ่าเติมมาปุ๊บอยู่ในตะกร้าใช่ไหมคุณก็กดชำระเงินนะครับกดพร้อมเพย์นะครับผมเพราะว่ามันถูกที่สุดนะฮะตรงนี้นะครับผมถ้าคุณอยากลดราคาเนี่ยคุณใส่โค้ดไปเลยครับ Kamonway underscore วี สี่ นะครับผม กดยืนยันปั๊บคุณจะลดได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่าโค้ดนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นหมายความว่าถ้าจะซื้อคุ้มๆเนี่ยคุณซื้อแพ็คที่มันใหญ่ๆหน่อยนะครับผมจะได้ลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุ้มๆเพราะว่าใช้ได้ครั้งเดียวแต่ว่าถ้าเติมน้อยๆอย่างเงี้ยคุณเก็บโค้ดไว้ก่อนก็ได้นะครับแบบติ๊กให้มันออกไปก่อนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับแล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับแล้วกดดำเนินการต่อเลยนะฮะพอมาถึงตรงนี้นะครับผมคุณก็สแกนโอนเงินได้เลยนะฮะหลังจากโอนเสร็จปุ๊บนะครับผมมันก็จะหมุนยุคนี้แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวจริงๆนะครับผมของเขาเร็วนะฮะแล้วก็เข้าไปดูในเกมได้เลยนะครับพอเข้ามาดูในเกมนะครับผมคุณก็จะเห็นอีเมลตรงนี้นะครับผมเด้งขึ้นมานะครับนี่ เข้าแล้วนะครับผมแบบโอนปุ๊บเด้งปั๊บนะครับผมโอนเร็วสะใจนะครับผมลิงก์เทปทูกันเวนะครับคุณได้บัตรคุณได้ค่าขนมนะครับเดี๋ยวนี้รับเติมเกมมือถือทุกอันแล้วนะฮะก็ฝากด้วยละกันนะครับอ่ะเมื่อเรามีตังมาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าซื้อเป็นเพิ่ม base Exp มาก่อนนะครับผมซึ่งผมเอาแหวนก่อนละกันเพราะว่าแหวนมันได้ attack ไงรองเท้าไม่ได้ attack นะครับผม สองล้านพอดีเดะ <laughs> คือตัวเนี้ย จะเล่นเป็นสายเติมน้อยนะครับผมมันไม่ใช่ ไอ ดี หลักมันเป็น ไอ ดี รองพอดีคนดูเขาอยากเห็นแอดสายกำหมัดนะครับ เราก็เลยจัดให้นะครับผมคนดูอยากเห็นเราก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมเราจัดให้ได้อยู่แล้วนะฮะ เนี่ยก็ได้มาแล้วครับแหวนเพิ่ม Exp นะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไว้เดี๋ยวเก็บตังค์เพิ่มแล้วเราค่อยมาซื้อใหม่ก็ได้เพราะว่าไอเนี่ยมันอยู่ถาวรนะครับผมและจริงๆชุดนี้เนี่ย คุณสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะเอาไว้เปลี่ยนอีกทีเนี่ยตอนคัสสาม เอาไว้เปลี่ยนอีกทีตอน high class เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นชุดสำหรับการเก็บเวลไงดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีงบเนี่ยก็มาซื้อกันได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีงบนะครับผมก็เติมตังกับลิงก์เทปทูก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะฮะ อ่ะโอเคครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมก็เป็นวิธีการซื้อชุด Exp นะครับผมสำหรับ Ragnarok M Classic นะฮะ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ